ลองซัดดูปักนี่ครับผมนะนะโอ้โห ดีครับผมมันน็อกเลยมันไม่ลากหนี ไม่งั้นน่ะจบเฮเลยครับผมนะนะ เนี่ยสายแค่แปดสิบปอนด์เอง น็อกเลย โดนกระบาลเต็มๆนะครับผมนะนะ แต้มสองครับผมนะนะ นะนะก็สวัสดียามบ่ายครับผมบ่ายสามแล้ว ก็มาออกหมายดูว่าจะได้แต้มไหมนะผมนะนะ ก็เป็น บ่อกลางบ้านนะผมเป็นบ่อกลางหมู่บ้าน ก็ลองมานั่งลองมาเดินเลาะๆดูว่าจะได้ ตัวไหมจะได้เห็นแต้มไหมนะผมนะนะก็ตามรุ่นดู ครับผม ครับนะนะฮะแต้มแรก มาแล้วผม อ่า น็อกเลยได้ผมนะนะนี่น็อกคาที่เลยปัก โดนเต็มๆครับผมปักหัวเลยเห็นลางๆครับนะนะ โอ้ เห็นลางๆมาถึงกระจ้าเอเลยครับผมนะนะนี่ ไม่ทะลุนะผมนะนะ แต่น็อกเลย มันพลิกตัวมันเห็นขาวๆลองซัดดูปักนี่ครับผมนะนะโอ้โห ดีครับผมมันนอกเลยมันไม่ลากหนี ไม่งั้นน่ะจบเฮเลยครับผมนะนะ เนี่ยสายแค่แปดสิบปอนด์เอง เดี๋ยวเอาก่อน เนี่ยนะผมมันปักใส่กระโหลก เนี่ยผมโอเคโอเค เก็บก่อนนะนะโอ้โหหมานมากเลยตอนเย็นมาช่วงเย็นนะผมนะนะ มาถึงก็เห็นเลย โอ้ยตื่นเต้น เดี๋ยวเก็บก่อนครับนะนะ เก็บก่อนเก็บก่อนครับผม สะท้อนแสงนิดนึงครับนะปลานิลครับ เห็นปลานิลลางๆอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวลองซัดเดี๋ยวลองซัดดูครับนะนะ โดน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 นะนะโดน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  ครับนะนะแต้มสอง โดนกะโหลกครับผมนะนะ เฉียดนิดเดียว เฉียดกะโหลกทะลุตาครับผมนะนะ นิดเดียว ดีครับผมที่ยังอยู่ น็อกเลยนะครับผม น็อกเลย โดนกระบาลเต็มๆนะครับผมนะนะ แต้มสองครับผมนะนะ มันแสงมันสะท้อนนะผมมองไม่ค่อยเห็นเลยนะนะเห็นแค่ลางๆนิดเดียวเองลองเผื่อดูนี่เกือบ เกือบแห้วครับผมนะนะตัวเนี้ยเกือบแห้วเลยเกือบไม่โดน แต่ นวลจันทร์แต้มแรกครับผมนะนะโอ้โหมาถึงแป๊บเดียวเองจะจะ มาถูกจังหวะครับผมนะนะมันกำลังมันกำลังพลิกตัวอยู่ครับผมนะนะกำลังพลิกตัวอยู่ รอบแรกยังไม่ทันยิงนะผมนะนะรอบสองพลิกอีก เพราะตรงนี้น้ำมันจะไม่ลึกครับผมตรงนี้น้ำจะตื้นนิดนึงแต่ละแวกข้างในอ่ะ แวกข้างในน้ำจะลึกครับผมนะนะอันนี้ตรงนี้มันจะตื้นเพราะปลามันจะปลามันจะมาเล่นอยู่ตรงนี้นะผม โอ้โหฟุกมากเลยวันนี้ เปิดฉากลูกดอกใหม่แล้วนะผมแต้มเต็มสอง อ่าโอเคครับนะนะ ครับนะนะเดี๋ยวย้ายหมาย เดี๋ยวขึ้นต้นไม้ต้นนี้นะนะนะไม้ต้นนี้ก่อนนะครับผมนะนะ ภาพมุมที่เราเรายิง นวลจันทร์เมื่อสักครู่นะผมมัน มันมันสะท้อนแสงครับผมนะนะแสบตามองไม่เห็นปลาแล้วครับ เดี๋ยว ลองขึ้นต้นไม้ดูว่าจะได้เพิ่มตัวเพิ่มไหมผมนะนะ ครับนะนะ ครับนะนะเต็มสาม ช่อน ล็อกคาที่เหมือนกันนะผมนะนะนี่ ยิงยิงตรงนี้ทะลุนี่นะครับผมตรงคางเลย ตรงนี้ทะลุนี่เรียบร้อยครับผมผลโอกาสดิ้น นะผมนะนะ แต้มสามครับผม น็อกคาที่ คือเก่า แต่ปลาก่อนนะผม เอาละครับผมนะนะก็ ช่วงเย็นแล้วนะผมพอละ เดี๋ยววันหลัง ค่อยมาว่ากันใหม่นะผมนะนะ วันนี้มาวันนี้มา test ลูกดอกด้วยนะผม test ลูกดอกใหม่ เพิ่งสั่งจากเขามา สั่งมาห้าดอกนะผมแต่ว่า test แค่ดอกเดียว ช่วงเย็นนะผมแต่ว่าก็ฟุกอยู่ นะครับผมจับปลา โอเคนะครับนะ โคตรฟุกเลยนะผม ครับนะนะก็ พอละนะผมได้แค่นี้ก็ถือว่าโอเคมากแล้วนะผมนะกับ กับเวลาแค่สองชั่วโมง นะผมก็ยังไงก็ ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ถ้านานาท่านไหนชมคลิปมาถึงตอนนี้แล้วถ้า ชอบก็อย่าลืมกดติดตามนะผมนะนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อๆไป ว่าคลิปหน้าเราจะไป ยิงปลาตกปลาอาจจะอาจจะได้จะไปยกยอครับผม <laughs> อาจจะไปยกยอเพราะเพิ่งสั่งยอมาใหม่นะผมนะ ก็ตามลุ้นดูว่าเราจะทำอะไรนะครับผม ท้ายนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ